สวัสดีพี่น้อง สวัสดี พี่น้องมากินข้าวด้วยกัน ข้าวผัดใส่ซีอิ๊วดำ อร่อยมากพี่น้อง ผัดซีอิ๊วดำมันเป็นสีดำอะ อร่อยมากเลย ข้าวทอด ไข่ทอด ไข่อะไรไข่เป็ด ทอดใส่ปลาร้าสับ สับแล้วก็ มาทอดใส่ไข่อ่ะ อร่อยมาก ลองทำดูนะพี่น้อง ไข่เป็ด2 ฟอง ปลาร้าสับสักทัพพีหนึ่ง ปลาร้าสับก็ใส่ ตีไข่ใส่แล้วก็ คนๆเข้ากับปลาร้าบอง ใส่ผงชูรส ไม่ต้องใส่น้ำปลานะเพราะว่าปลาร้ามันเค็มแล้ว ใส่พริกดูด แล้วก็ใส่กระเทียมทุบกระเทียมใส่สัก2 กีบ แล้วก็ทอด ใส่น้ำมันหน่อยนึงทำใส่น้ำมันเยอะๆหน่อยนะน้ำมัน พอมันท่วมปลาร้า อร่อย ปลาร้าทอดใส่ไข่ ไข่เป็ดก็ได้ไข่ไก่ก็ได้ ทอดในหลายไข่ไข่แล้วก็ได้หมด ข้าวผัดใส่ซีอิ๊วดำ จะหอม ข้าวเป็นสีดำเลยใส่ซีอิ๊วดำ ลองทำดูนะคะ กินง่ายๆ ตอนนี้เราเลือกกินไม่ได้หรอก เพราะโรคโควิด ไปไหนก็ไม่ได้ ออกไปข้างนอกก็ ไม่ได้ 4 ทุ่มก็ปิดแล้วพี่น้องเอ้ย ได้อยู่แค่2 ทุ่ม 4 ทุ่มก็อยู่ บ้านใครบ้านมันแล้ว อันตรายทุกวันนี้จะอดกันตายเพราะว่า คนตกงานเยอะแยะ ปิดกิจการ ที่ไหนก็ปิดกิจการหมดเลย ร้านตัดผมก็ปิด ร้านคาราโอเกะ ร้าน ขายเหล้ายาดอง อะไร ปิดทุกที่อ่ะ หมูกระทะปิดหมดเลย ผลกระทบอย่างใหญ่หลวงเลย ไอ้ บิ๊กซี จากที่เขาเปิดถึง4 ทุ่มจะบิ๊กซีโลตัสน่ะทุกวันนี้2 ทุ่มเขารีบปิดแล้ว เขาสั่งปิด เพราะไม่มีคนเดินด้วยอ่ะ มา4 ทุ่มเขาก็ไม่ได้ออกไปซื้อของ ร้อน ไม่เป็นไรนะ กินด้วยกัน <laughs> หน้าของเจแดงไม่ได้แต่งตัว ปล่อยตามสบาย ไม่รู้จะแต่งไปไหน เพราะว่า อยู่แต่บ้านออกไปไหนไม่ได้โรคโควิดไปก็ไปเดี๋ยวไปดาว ไปข้างนอกอยู่ไปไม่ได้นานไม่เหมือนแต่ก่อนไปก็รีบเข้าบ้าน <laughs> เราทำดูนะคะ เคล็ดลับที่ เจ๊แดงบอก ลองทำดูนะ ข้าวผัดแบบอะไรนะใส่ซีอิ๊วเนี่ย ใส่ซีอิ๊วดำ ก็หอม เข้ากันเลยค่ะทอดไข่ ไก่ทอดใส่ปลาร้าปลาร้าสับ บางคนก็ไม่เคยกินหรอก เรามาทำดู อาหารง่ายๆ ไม่ต้องไปหากินหรูหราหรอก ยุคนี้สมัยนี้อ่ะ กินเพราะอิ่มท้องก็พอ กินเพราะอยู่ได้เพราะอยู่รอด คนที่เขาลำบากกว่าเรา ครอบครัวใหญ่ๆอ่ะลูกเต้าเยอะแยะมันลงไปโรงเรียนอ่ะ เขายิ่งกว่าเราอีก เรามีอะไรก็กินไปอย่างนั้นแหละพี่น้องเนาะ เหมือนว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีขึ้น มันก็ตัวเราตัวใครตัวมันให้มันตัวรอด เรามีอะไรก็กินไป นะ <laughs> ขอบคุณนะพี่น้องที่เข้ามาชมนะ ขอบคุณมากๆนะพี่น้อง สวัสดีค่ะ